พบกับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับตลกคณะดูดอกกระโดนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชาวเวทีไทยของเรานะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ครับผมนี่ชื่ออะไรฮะเนี่ยฮะ
ผมอเล็กพ่อช่างครับ
โอ้อยู่เพาะช่างเลยฮะ
ผมเรียนจบที่สถาบันพ่อช่าง
แผนกไหน
แผนกดีไซน์
ออกแบบเออ
ขนดินขนทราย
อ๋อนี่ชื่ออะไรครับ
หนูไม่บอกคนเยอะ
ฮะ
คนเยอะอาย
บอกนิดนึง
อายอ่ะ อ่ะชื่อแชมป์
อ๋อชื่อแชมป์นะฮะชื่ออะไรครับนี่ครับ
มยมกลมฮะ
อ๋อกรมศิลป์นะฮะ
กรมทางฮะ
เออสวัสดีครับ
何？
ใครหนีมา
わからない。私日本人。
อ๋อ where you come from?
From Japan.
อ๋อ Japan
ให้
ตำบลอะไร
ชัยภูมิ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ โอ้สบายดีไหม บ้านอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โอ้ยนี่สวยโอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ชื่ออะไรจ้าเนี่ย
ชื่อน้องทูค่ะ
โอ้น่ารักมากนะจ๊ะดูสิโอ้ดูสิเหนือคิ้วยังมีคิ้วด้วย หนูร้องเพลงเพราะนี่
จริงนะคะ
sample นิดนะ
ได้ค่ะ
กอดหมอนนอนหนาว เราสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่ใครรักไปจากน้อง
หนูร้องเพราะมาก
จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรนะ
หนูเบิกบาน
โอ้ไม่เบิกก็เอางี้นี่หนูหนูเพลงฝรั่งก็ร้องได้สิ
ได้ค่ะ
วันนี้อามีฝรั่งมาด้วยนะ มาแสดงตลกเออมีแสดงตลกด้วยเออฮัลโหลฮัลโหล
มีฝรั่งมาด้วย
Mister Man Mister Man come on please come here please Mister Man เออโอเคอยู่ไหว้สวยนะ
Oh, thank you.
Uh, can you speak English?
อ่านิดหน่อย Oh, can you speak Thai?
นิดหน่อย <laughs> โอเคงั้นอยู่ thank you พี่ๆน้องๆหน่อย
Thank you very much, ladies and gentlemen, for coming along here this evening. Please have a wonderful time with your friends, your family, and I wish you all the very best for the year two thousand three. Thank you very much.
แม่อยู่พูดอังกฤษเก่งมากนะ
<laughs> พูดได้เป็นฝรั่งเนี่ย
เออใช่ก็เป็นฝรั่งคุยหน่อยฮะ
คุยหน่อยฮะ Hello.
Oh, hello, sir.
Oh, welcome to Thailand A P E C.
Thank you.
Uh, this is the book.
<laughs>
This is the chair. This is the table. This is the
This is a ding dong man. <laughs>
คุยไม่คุย
แชมป์ดีกว่า Hello sir. How are you?
Hello, sir. I'm fine, thank you.
Welcome to the Thailand. You stay here like it was outside but it's thing.
Thank you.
You understand?
พูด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 
เขาว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
อ๋อนี่เจแปนิสเจแปนิส
โอ้
はい、こんばんは、マルさん。
Hello.
あなた European でしょ。
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
え、私日本人、名前はケンチさん。ちょっと待って、あなたお名前はモルさん。
เขาว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้นะเนี่ยมัน
อุ้ยหัวเราะเหมือนรู้เลยผ่าเถอะชาลีคุยหน่อย